ได้ยินขอ พี่พูดดังกว่านี้พี่น้องพูดดังกว่านี้นิดนึงได้ขอบคุณครับ
ดังกว่านี้ได้ครับผม เอายังใครนะใครนะครับอ่ะภูวินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับ Violet หน่อยได้ค่ะว่าพูดถึงการร่วมงานกับ Violet หน่อยค่ะ
อ่าวิพี่วีน่ารักมากบอกว่าแบบอย่างที่บอกตอนเวทีนะคือตอนที่ผม เจอพี่วีในเซตครั้งแรกอ่ะคือตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาเป็นพี่ที่เราแบบฟังเพลงเขาตลอดเลยแล้วแบบ เห็นแต่เขาในแบบตั้งแต่ The Voice เราไม่เคยคิดว่าแบบเราจะได้มาร่วมงานกับเขาดังนั้นพอเข้าฉากพอเข้าเซตเนี่ยก็ตอนแรกก็รู้สึกเกร็งมากแต่พี่เขา friendly มากพี่เขาช่วยแบบ พยายามแบบเล่นกับเราแบบต่อมุกกับเราด้วยช่วยเราผ่อนคลายขึ้นแล้วด้วยแบบ ด้วย บริบทของ MV นี้เนาะมันต้องแบบมีความแบบเยอะๆนิดหน่อยเราก็แบบโอ้ <coughs> พี่เขาโตกว่าเราเยอะเลยเราก็ ตื่นเต้นมากครับแต่ว่าพอทำงานเนี่ยพี่เขาน่ารักมากแล้วช่วยเราเยอะมากครับ
อืมนะตอนที่ก่อนจะเจอเนี้ยเราคิดไว้ว่าแบบพี่เขาเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วตอนนี้ก่อนที่เจอก็จะมี image เขาจากหนังเรื่อง One for the Road เพราะมันเป็นหนึ่งในหนังที่เราชอบมากแล้วมี image ของความแบบ โตมากๆความเป็นแบบผู้ใหญ่มากๆความ mature มากๆแต่พอมาเจอพี่เขาตัวจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขา friendly กว่าแบบกว่า character นั้นเนาะไม่ใช่ในจอนะแต่กว่า character นั้นที่เขาเล่นออกมามากก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้เยอะแล้วก็ ทำให้ตัว MV เนี่ยก็มีแบบมีเคมีหรือว่ามี energy บางอย่างที่เราก็ไม่ได้คิดว่า จะมีกับเขาขนาดนั้นตอนแรกครับ
อืมแล้วได้แบบถามเทคนิคการร้องเพลงจากพี่เขามาบ้างไหมคะ
ฮะก็มีคุยเรื่องเพลงครับผมแต่ว่า เรื่องการพัฒนาของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ผมต้องทำเรื่อยๆเนาะก็ มีการคุยกันว่าแบบแบบเทคนิคถึงการร้องเพลงการแบบแต่งเพลงการเขียนเพลงว่าพี่เขาเป็นสไตล์ไหนเป็น type ไหนครับก็ช่วยผมได้เยอะเหมือนกันครับ
อืมค่ะพูดถึงเพลงแล้วเนาะเราก็เพิ่งแบบไปโชว์ร้องเพลงกับงานที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพิ่งกลับมาจากโตเกียวไทย festival ครับผมก็เป็นงานที่ สนุกมากๆเลยครับคือเป็นงานที่เป็นของทางสถานทูตจัดนะก็ได้ไปเจอ ได้ไปเจอแฟนคลับญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปเจอทั้งคนญี่ปุ่นในแง่มุมใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดว่าแบบ แบบไทยเราจะมีการจัดงานแบบนี้ด้วยเพราะว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้จักงานนี้มาก่อนจนได้ไปก็มีความรู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นงานที่ดีเหมือนกันสำหรับทั้งตัววัฒนธรรมไทยและซอฟต์พาวเวอร์ไทยด้วยครับก็
อืม
หวังว่าจะมีงานแบบนี้เรื่อยๆครับผมไม่ว่า ใครจะไปก็ตามเพื่อแบบเอ้ยเผยแพร่ทั้งเพลงไทยทั้ง T-Pop ทั้งอะไรต่างๆครับ
อืมแฟนๆที่ญี่ปุ่นให้การตอบรับเรายังไงบ้างคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยแฟนญี่ปุ่นเป็น เป็นแฟนคลับที่แบบ support เรามากหน้างาน แล้วก็ทั้งหลังบ้านด้วยมีทั้งส่ง food มีทั้งส่งนู่นนี่นั่น แล้วก็จำนวนแฟนคลับที่มาและ energy ที่ให้หน้าเวทีเนี่ยคือเต็มร้อยครับนั้นเขามา เต็มร้อยแล้วเราก็ต้องให้กลับเกินร้อยครับ
เป็นการไปกลับไปญี่ปุ่นคู่กับพี่พรเนาะใช่ครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นครั้งที่สองครับใช่
ได้กลับไปแบบเที่ยวไหนต่างกับครั้งแรกไหม
<laughs> รอบแรกก็มีวันเที่ยววันสองวันครับผมแต่ว่ารอบนี้ด้วยความที่ time frame ผมติดสอบของมหาลัยครับก็เลยได้บินตามคนอื่นเข้าไปคืนวันที่19แล้วก็เช้าวันที่20ก็คือขึ้นเวทีเลย แล้วก็กลับเลยครับ <laughs> ไม่ได้มีเวลาทำอะไรเลยก็
อ่า
จริงแล้วที่เห็นอยู่ต่ออีกวันวันที่21ก็คือ ไล่เดินสายสัมภาษณ์สื่อเนี่ยแหละครับผมไม่ได้ <laughs> มีโอกาสได้เที่ยวเลยเลยใช่ก็เลยหวังว่าก็คุยกับพี่ปอนไปว่าแบบเออถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบเออแบบจัดทริปกันจริงๆจังๆไปเที่ยว
อืม
เพื่อได้แบบไปเก็บในสิ่งที่เรายังไม่ได้ไปเก็บกันครับ
เรื่องอะไรคะที่อยากไปกัน
เออ เมืองอะไรที่อยากไปเหรอครับ คือผมอยากไปหลายเมืองครับผมอยากไปแบบเส้นทางแบบ จากเหนือลงใต้ครับผมก็คือเริ่มจากฮอกไกโดแล้วค่อยๆไล่ลงมาใต้เรื่อยๆอาจจะไม่สุดที่โอซาก้า ก็ไกลแล้วไม่ก็ฟุกุโอกะซึ่งไกลมากครับ
เออเออก็คือเราก็อยากชอบ
อุ้ยโทษครับ
เข้าประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับก็อยากให้เขาสัมผัสด้วยเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เที่ยวต่างประเทศด้วยครับผมก็เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นที่ที่เราเคยไปแล้วแล้วเราชอบด้วยก็อยากจะพาเขาไปครับ
พูดถึงไปต่างประเทศเรา fan meet แต่ละประเทศของเราครบหมดยังคะ
อ่ายังไม่ครบครับผมแต่ก็ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ฝากรอติดตามทางประกาศทาง IG ของพวกผม
อ่า
แล้วก็ทาง IG ของและทุกช่องทางของ GMMTV ครับ
ใบเป็นภาษานั้นๆไปได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ <laughs> ตอนนี้เลยครับไม่ได้ครับ
อ่ะแล้วพูดอันที่บอกได้นิดนึงกัน LOL ของเราเนาะไปถึงไหนแล้ว
อ่าใช่ครับก็ขายบัตรไปแล้วก็
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
หมดแล้วด้วยก็เป็นวันที่24กับวันที่25มิถุนา
การซ้อมของเราไปถึงไหนแล้วคะคู่เรา
ก็การซ้อมก็เริ่มไปได้ระดับหนึ่งแล้วครับผมก็บอกเลยว่า ด้วยความที่รอบนี้คนมันเยอะเนาะจำนวนเพลงของแต่ละคู่มันก็ จะน้อยจะน้อยกว่า Feel Fun Fun หน่อยนะครับผมแต่ว่ารับรองว่าแต่ละคู่มีแต่ละอรรถรสมีแต่ละความสนุกเพราะว่าอย่างเช่นทั้งคู่ผมเองเนี่ยพอได้ซ้อมพอได้เห็นโชว์แล้ว นั่งคุยกับพี่ปอนว่าโห เออในเวทีนี่มันต้องเดือดแน่นอน ดังนั้นคู่อื่นก็ไม่แพ้กันครับจากที่ผมได้ไปลองแบบแอบส่องการซ้อมของเขาดูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันรับรองว่าคนที่ซื้อบัตรแล้วไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
คู่ของเรามีอะไรไปบัฟคู่อื่นเขาคะ
ฮะ
คู่ของเรามีอะไรไปบัฟคู่อื่นเขา
คือคู่อื่นเขาอาจจะมีเอกลักษณ์แบบชัดเจนนะผมอย่างเช่นบางคนก็อาจจะไป way ตลกไปเลยหรือว่าบางคนอาจจะไป way แบบสาย perform ไปเลยผมว่า สิ่งที่คู่ผมสามารถทำได้คือให้ทุกอย่างในโชว์เดียวครับ
เออ
ให้ทั้งความจริงจังให้ทั้งความสนุกให้ทั้งความ joy ให้ทั้งความม่วนได้หมดเลย
เออล่าสุดเห็นมีรูปออกมากับคู่คนอื่นๆด้วยเป็นนายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะมีการแบบว่าทำอะไรนะเอาสลับคู่กันไหมคะ
ฮะจะมีการสลับคู่กันไหมก็คงไม่มีสลับคู่กันหรอกครับแต่ว่าจะมีการร่วมโชว์ดีกว่า
อ่า
คือมีการไป collab กับคนนู้นคนนี้ว่าแบบเอ้ยฉันอยากทำโชว์แบบคนนี้ฉันอยากทำโชว์แบบนี้ซึ่ง พอมันก็อยู่กัน16คนแล้วเนี่ยแต่ละคนมันก็มีไอเดียก็ มีโชว์ในหัวหลายอย่างครับผมที่แบบ อยากจะ ให้คนดูได้ดูอยากจะให้คนดูได้ experience กันก็ฝากติดตามดูด้วยครับเพราะผมบอกเลยว่าไอเดียของ16คนพวกเราเนี่ย สุดมากแต่ละอย่าง
อืมฝากถึงแฟนๆเนาะออนไลน์ก็ยังซื้อได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ออนไลน์ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับทาง TTM Live นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรไม่ทันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับ